มันเป็นความรัก
ที่รักเขาจัดหามาให้
ที่มากเกินความเข้าใจ
ดูแลสุขภาพก็ต้องกินซะหน่อย
ถึงธรรมดาแค่ไหน
เดี๋ยวจะน้อยใจเอา
มันซ่อนอะไรอยู่ในนั้นเธอทำให้ฉันพบช่วงเวลาพิเศษทุกๆวัน
วิตามินซี
เมื่อไรที่ฉันได้อยู่
อืม
ข้างๆเธอ
นี่ ของฝากคอลฟิล
อาจจะเหมือนแค่เรื่องเล็กๆไม่มีอะไร
นี่
แต่รู้ไหมว่าฉันรับรู้ว่าเธอใส่ใจฉัน
นี่วิตามินซีชงเรียบร้อย
ในทุกเรื่องราวที่เรียบง่ายไม่ธรรมดาแค่นั้น
มีทั้งแบบชงน้ำแล้วก็แบบเม็ด
เธอคือเรื่องดีๆที่เกินอธิบา
นี่
ย
เขาเอามาให้ฮะ
มันเป็นความรัก
ก็เลยกินดูแลสุขภาพ
ที่มากเกินความเข้าใจ
ต่างคนต่างก็ดูแลตัวเองกันและกัน
ถึงธรรมดาแค่ไหน
ไม่ใช่เอามาให้เราแล้วที่บ้านเขาไม่ได้กินนะ เขาก็ให้พ่อแม่เขากินเหมือนกันนะฮะ เขาก็กินดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนกันนะฮะ รักกันก็ต้องดูแลสุขภาพกันและกันนะฮะ สวัสดีครับ